สวัสดีครับพบกับผมหลังในเกมเศรษฐี2 Meta World นะครับผมหลังจากที่เมื่อวานนั้นผมได้ทำคลิปนะครับในการทำรีวิวของเกมนี้ไปแล้ววันนี้เราจะมาลงเล่นจริงกันครับทุกคนนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกสักหนึ่งคลิปนะก็เป็นเกมที่สนุกเล่นง่ายสบายๆครับจะว่าง่ายก็ง่ายแต่จะว่ายากก็ยากนะครับหัวร้อนเหมือนกันนะเพราะผมเองนั้นบอกได้เลยว่าไม่ค่อยได้เล่นเกมแบบนี้ฮะก็เลยไม่ค่อยรู้ข้อมูลเกี่ยวกับพวกการ์ดพวกอะไรพวกนี้นะครับแต่เขาจะหัดเล่นกันเลยทีเดียวเพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมกันบอกได้เลยว่าสนุกมากๆนะครับของรางวัลมากมายและดูครับ
ได้เล่นคนที่สอง
ได้เล่นเป็นคนที่2อีกแล้วนะครับครั้งที่แล้วนะครับที่ผมลงคลิปไปนั้นมันเป็น tutorial ของเกมนะครับก็คือเขาบังคับเล่นนะยังไงเราก็ชนะแต่ครั้งนี้เราเล่นจริงฮะ เราจะมาดูกันเลยครับว่ากลยุทธ์ของผมนั้นจะเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาไหมนะครับผม และเราก็จะมาสร้าง landmark กันพร้อมๆกันเลยฮะ
ตาฉันแล้ว
อันนี้การ์ดเรามีแบบ double ด้วยนะครับ8ด้วยเดี๋ยวผมจะเลือก ไป8เลยครับผมเดี๋ยวผมจะลองตามตูดเข้าไปแล้วไปซื้อฮะเริ่มต้นนี่เขาเรียกว่าบี้กันเลยครับผมนะเดี๋ยวจะลองตามไปบี้ดูครับนี่เขาเรียกว่าลองเล่นแบบว่ายอมเขาเรียกว่ายอมเขาก่อนนะประมาณนี้ เหมือนเราอ่อนหัดนะครับผมอาจจะทำให้เราให้เขาตายใจได้ครับนี่ฮะ เราไปตกที่เดียวกับเขาครับให้เงินเขาแล้วเราก็ซื้อต่อเลยครับ ตัดคะแนนเขาด้วยนะครับและเราก็นั่นด้วยอุ้ยโอ้โหแต่เขาเล่นทีเดียว12เลยครับ
12
เดินยาวๆกันเลยทีเดียวฮะแล้วใช้การ์ดต่อด้วยโอ้โห ก็ เรียกได้ว่า แน่นอนนะอุ้ย11ครับ นี่ฮะ ก็เป็นเกมที่สนุกนะครับภาพสวยมากๆเลยนะครับผมใช้กลยุทธ์กลวิธีครับโอ้โหเขาเดินแบบนี้เลยครับ เขาได้การ์ดดีนะทุกคนไอตัว
ตาฉันแล้ว
คนนิยมใช้นะครับการ์ดที่เขาใช้เมื่อกี้เนี้ย อ่านชื่อไม่ทันนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยฮะ double เหมือนกันครับ
Double 4
4 ฮะ นี่เราจะเล่นแบบระดับเด็กประถมเล่นก่อนนะครับผมเฮ้ยเรายังจะไม่ใช้
ตาฉันแล้ว
ความสามารถที่แท้จริงของเรานะครับผม double แบบนี้เราซื้อไปเลยครับผมแล้วไปต่อฮะ5 ถึง 7ครับ
7
ได้7นะฮะ ได้ทีเดียวมาถึง2อาคารกันเลยทีเดียว นะครับปึ้งนี่ตรงนี้เป็นอาคารที่แพงครับผมเราจะซื้อเอาไว้ฮะยึดจุดนี้ครับผมเคยไปดูเขาเล่นมาเขาบอกว่าแถวนี้มันแพงครับเพราะนั้นเราต้องเอาไว้ก่อนครับ
1
น้องเขา ก็เดินแซงหน้าผมแบบลูดๆเลยนะแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้การก่อสร้างของเรานั้นนำอยู่1ครับ3-2นั่นเองอุ๊ยแล้วการ์ดเรานั้นมี
ตาฉันแล้ว
double ฮะ มี2นะครับก็คือจะได้ตรง1แต่ว่า นะ เราก็ต้องเอาครับ
Double 2
ปึ้งปังปึ้งปังข้ามมาแล้วครับผมแล้วซื้อครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผม
ตาฉันแล้ว
ตามตูดบ้างนำหน้าบ้างนะครับ ก็ไม่รู้ว่ายังไงฮะเพื่อนๆคนไหนที่เล่นเกมนี้เก่งๆก็สามารถแนะนำผมได้นะครับผมคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะฮะ ผมอาจจะลงคลิปไม่เยอะนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ อาจจะลงคลิปสลับไปเรื่อยๆแต่ว่า ผมนั่นจะไปเล่นบ่อยๆนะอาจจะไปเล่น นะครับไป stream ใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยไป TikTok นะครับผมไป TikTok เฮ้ยเขาใช้น้องลินครับผมการ์ดน้องลินการ์ดเดียวกับเราเลยครับผม เขาดึงการ์ดขึ้นมาอีก2ใบครับตัวนี้ผมรู้จักดีนะ
11
แสดงว่าตัวที่เขาเดินไม่ค่อยมีตัวเลขที่สวยงามนะเขาเลยดึงการ์ดออกมาครับ แหมแล้วเขาก็ไปซื้อดักหน้าเราอีกแล้วนะครับ
ตาฉันแล้ว
การ์ดตัวละครของเรานั้นยังไม่ได้ใช้เลยนะครับผมพอเราคิดว่าเรายังไม่จำเป็นนะเรายังจะแบบว่าเอาไว้ใช้แบบ ในช่วงอันตรายอันตรายนะครับ ตอนนี้เราก็กดไปก่อนครับบอกแล้วว่าเราจะค่อยๆตะล็อกตะแลกไปครับผมเอาให้เขาตายใจฮะ ว่าเรานั้นเป็นแค่เด็กประถมในการเล่นนะครับผม <laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่าเขาตายใจหรือว่าเราจะตายแง่แก่ฮะ
3 เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
ตรงนี้ครับได้เลือกครับผมจำได้ว่ามันสามารถที่จะเลือก ว่าเราจะซื้ออาคารหรือว่าเราจะทอย2ครั้งได้นะครับ นี่ฮะผมเลือกเป็นซื้อเลยครับ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
ตอนยังไม่เคยลองทอย2ครั้งนะทุกคนก็เลยขอซื้อไว้ก่อนแล้วกัน นะครับมาเล่นจริงๆเนี่ยอยากจะชนะกับเขาบ้างนะทุกคนไม่ใช่เล่นทีแรกแล้วแพ้เลยแล้วก็แหมมันก็จะเสียใจนิดๆอะไรประมาณนี้ฮะ ไปต่อครับเนี่ยเอาใจ การ์ดตัวละครพวกนี้อีกแล้วครับผมเห็นเขาเล่นกันใช้กันบ่อยไอ้ตัวละครเนี้ย เขามาตกที่เราครับแล้วเขาจะต้องซื้อเราแน่ๆฮะ ชัวร์เลยครับผมต้นเกมแบบนี้ครับเงินเขาก็มีอยู่นะ 100% เลยครับเพราะอาคารเขาก็โดนทิ้งห่างเหมือนกันนะ ผมว่าเขาซื้อนั่นไงครับจริงๆด้วยครับเขาซื้อเราแน่ๆฮะ
ตาฉันแล้ว
ตอนนี้เรามีการ์ด7ครับส่วนใหญ่การ์ด5การ์ด7นะครับ2ถึง4จริงๆตรงนี้ผมเลือก2กับ4ก็ได้นะ เลือกจะเอายังไงดีครับ อ่ะไปไกลๆหน่อยดีกว่าครับ
Double 6
ดูซิว่ายังไงอ้าวได้ตรงนี้ครับสวย ซื้อต่อครับปึ๊บเอาไม่ใช่เรียกว่าซื้อต่อครับซื้อเพิ่มครับขออภัยฮะใช้ภาษาผิดไปนิดนึงซื้อเพิ่มครับ
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็สูสีนะครับกลับมาสูสีกันอีกแล้วนะ ไปต่อครับปั้ง
3
มาที่เราครับตรงนี้เราแพงฮะเราจำได้ว่าแพงเราต้องมาสร้าง landmark ครับผมนี่
สร้าง landmark
อ้าวตอนนี้นำมาถึง7แล้วครับผมเอ้ย
7
สวยๆกันเลยทีเดียวครับ อ้าวเขาติดคุกทุกคน เอาแล้วไงเอาแล้วไง
ตาฉันแล้ว
เราก็มีโอกาสครับลุยโลดครับ12เลยป้ามี2ใบครับผม12เลยไหมมี12มี2ใบครับหรือเราจะใช้การ์ดก่อนดี นะครับเปิดใช้การ์ดก่อนดีไหมเนาะนี่ครับใช้การ์ดดีกว่า ดูซิว่าการ์ดแต่การ์ดมันก็เป็น12 นะครับ10 ถึง12นะครับ
ตาฉันแล้ว
ไอ้การ์ดตัวเนี้ยนะครับมันก็จะเปิดขึ้นมาเราเลือกไพ่10ถึง12ครับสุดท้ายเราก็ใช้ไพ่เก่าอีกเหมือนเดิมครับ9ฮะ นี่ฮะไปกดตรงนี้ครับเพื่อที่จะเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ได้สิ่งก่อสร้างเพิ่มครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เป็น8-4แล้วครับผมเรียกได้ว่าน้ำโด่งครับน้ำโด่ง
7
เฮ้ย7อ้าวเขาไปตกที่เราครับทุกคนโอ้โหแล้วอย่างนี้เขาซื้อต่อ แน่ๆครับแล้วเขาก็โอ้โหเขาจะได้เรียงครับผมอธิบายไม่ถูกนะตรงนี้เขาหมายความว่าไงแต่มันจะได้เรียงแบบนี้ครับเนี่ยโบนัสอะไรสักอย่างเนี่ยครับ โอ้โหนะครับแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเรารวยครับเดี๋ยวดีไม่ดีถ้าผมได้การ์ดไปตกตรงนั้นนะเดี๋ยวผมจะไปซื้ออันหนึ่งเลยครับผมซื้อดักหน้าไว้ก่อนนะแต่ตอนนี้เราไปต่อฮะ เท่าไหร่เอ่ย 11นะครับก็ยังดีฮะแต่เราไม่ได้สร้างครับเพราะเราสร้างเต็มแล้วนะทุกคนอันนี้แหละจะทำให้เราช้าครับ
11
ผมกะว่าจะไปตกอีกตรงสีแดงนะครับถ้าได้10เนี่ยผมก็จะซื้อต่อเลยนะครับผมโอ้โหนี่ครับพายยืดเยื้อเลย นะครับการตัดสินใจผิดพลาดนิดเดียวนี่ทำให้ยืดเยื้อเลยนะครับเรามีโอกาสแพ้แล้วครับผม7-7 นะครับ
ตาฉันแล้ว
เขาเตือนแล้วนะครับผมว่ามีโอกาสแพ้สิ่งก่อสร้างนะ เรามีการ์ด10ถึง12แล้วก็12ทั้ง2ใบเลยนะครับ ไปฮะไม่มีอะไรจะเสียครับ10 ได้11ครับสวย
11
เอ้ย
เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
อย่างนี้เราก็ ยังไม่กล้าซื้อ2ใบ2ทีอีกทีนะครับผมเดี๋ยวลองใช้ซื้อสิ่งก่อสร้างเลยดีกว่าครับ จะได้นำไปเลยฮะนี่ครับเรามีสิ่งก่อสร้างที่สร้างติดๆกันได้ครับตรงนี้ฮะ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
มันน่าสนใจครับผมเลือกแล้วครับโอ้แล้วเวลาบีบครับเวลาบีบ ครับตื่นเต้นตื่นเต้นซื้อครับ นี่ให้มันต่อกันมาอย่างนี้เลยครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะ จริงๆผมน่าจะเลือกซื้อโซนแพงนะทุกคนแต่ผมอยากให้เขาไปตกอ่ะ อยากไปดักหน้าเขาตรงนั้นนะอะไรเงี้ยก็เลย อ้าว 3เนี่ยสุดท้ายเขาก็แม่นจริงๆครับมีการ์ด3ครับเราจะซื้อเรียงไม่ได้ละ
3
แต่ไม่เป็นไรครับเอาไว้ไปซื้อต่อในตอนท้ายครับ
ตาฉันแล้ว
ตอนนี้คะแนนนั้นสูสีกันมากๆนะครับผม8-8กันเลยทีเดียวฮะ เฮ้ยเราใช้น้องลินครับดึงการ์ดขึ้นมา2 ใบครับ
ตาฉันแล้ว
โอ้โหแล้วได้12ครับ อีกแล้วอ่ะเนี่ย มีแต่12ทั้งนั้นเลยครับผมไป12ก็12สิครับผม
Double 12
12นี่ก็ double ครับซื้อต่อครับนี่ฮะเรารวยครับ จัดไปเลย แบบนี้ฮะ9แล้วครับผม นี่โอกาสชนะมาแล้วครับผมแล้วเราก็ต
ตาฉัน่แล้ว
ออีก 1ทีเราก็ชนะเลยนะครับผมเนี่ยเรามีการ์ดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปตกตรงนู้นเลยครับตรงบ้านเราฮะแล้วเราก็ไปสร้าง landmark ครับ เพิ่มเติมขึ้นมานะแค่นี้เราก็ชนะแล้วทุกคนโอ้เกมนี้ ตอนแรกดูเหมือนสูสีครับแต่ดูดีๆแล้วเราชนะนี่เอง นี่ครับ7สวยงามครับแบบนี้เลย นะครับ แบบนี้เลยนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วเราก็สร้างขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่งปึ้ง เรียบร้อย ชนะเป็นที่เรียบร้อยครับ 7-10 นี่ กระโดดโลดเต้นชัยโยครับ ก็ถือว่าเป็นการเล่นแบบชนะครั้งแรกนะครับ เล่นจริงชนะครั้งแรกของผมเลยนะครับ เพื่อนๆเล่นเกมนี้แล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมนะครับผมคอมเมนต์มาคุยกันครับ ผมว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะ ชิวๆนะ ถ้าเกิดเราไม่ได้เอาจริงเอาจังจนแบบว่า เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมว่าเกมนี้ก็เล่นเพลินๆครับ น่ารักดีนะ ผมเองก็ยังไม่เคย add เพื่อนชวนเพื่อนเลยเนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่าเกมนี้มัน add เพื่อนกันได้หรือเปล่า ก็ ขอให้เพื่อนสนุกกับเกมใหม่ๆครับถือได้ว่าเกมดีค่ายดังครับผม เล่นแล้วมีประโยชน์แน่นอนสำหรับคนที่มี PC นะครับผมใช้เกมนี้เนี่ยสร้างรายได้จากเงินจริงได้เลยนะครับผมก็ไปศึกษารายละเอียดเอานะครับ ส่วนผมก็จะเล่นแบบธรรมดาไปนะครับผมเพราะผมไม่มีคอมพิวเตอร์นะทุกคน แล้วก็อย่าลืมครับเพื่อนๆคนไหนถูกใจก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าในคลิปต่อๆไปนะครับผมโอ้โหเสียงหล่อขึ้นมาทันทีเลยฮะหลังจากที่ชนะนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกสนานกันไปตามระเบียบนะครับ วันนี้เปลี่ยนชุดมาด้วยนะ เก็บของรางวัลนะฮะเก็บไปเรื่อยๆครับผมค่อยๆสะสมไปนะเพราะเรามันเล่นนักเล่นสายฟรีครับ สายฟรีต้องเล่นบ่อยๆแล้วก็อดทนนะครับ เหมือนเดิมฮะ แบบเขาเรียกว่าแบบนี้ใช้เล่นได้ทุกเกมฮะสายฟรีต้องขยันและอดทน โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ